ห้าราศีที่มีโชคมีลาภมีบุญหล่นทับ ท่านจะได้จับเงินก้อน บางท่านก็อาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนหรือจะเป็นเงินล้านก็ได้ ในช่วงนี้จะมีอยู่ห้าลำดับของราศี ตั้งแต่ราศีที่หนึ่งมาจนถึงห้าราศีว่ามีราศีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันราศีที่หนึ่งนั้นก็คือราศี มังกร ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในเรื่องของการเงินการงาน ในช่วงนี้จะมีแนวโน้มที่ดีท่านจะคิดทำอะไร จะมีประโยชน์เกิดขึ้นทั้งนั้น การที่ท่านจะคิดทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลย ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆชาวราศีมังกรจะได้รับเงินได้รับทองหลายช่องทางแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าการจ่ายนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีแต่ท่านมีรายรับอยู่มากเพราะว่างานของท่านในช่วงนี้จะมีงานที่ดีจึงมีเงินตามมาในช่วงนี้จะมีแนวโน้มได้มีความสุขความเจริญอย่างมากก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่เรียกว่าขยันหมั่นเพียรทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องการพูดการจาอันนี้ให้ท่านระวังเอาไว้อาจจะมีการกระทบ กระทบกระทั่ง กันได้ก็เปรียบเสมือนกับลิ้นกับฟันอาจจะมีการกระทบกันได้การที่อยู่ร่วมกันแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าส่วนลึกๆนั้นก็ยังรักกันดี จะมีความสัมพันธ์ซื่อซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนหมายปองคุณอยู่ท่านจะไปทางเหนือทางใต้ จะมีคนคอยสนใจอยู่เพราะว่าตัวของท่านเปรียบเหมือนกับว่าในช่วงนี้ยังมีเสน่ห์ที่ดีการพูดการจาอีกเช่นเดียวกันท่านพูดอะไรไปก็จะมีคนนับหน้าถือตาถือว่าชาวราศีมังกร ก็อยู่อันดับที่หนึ่งในช่วงของต่อไปนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมการงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินก็ดีมีตามมา ในเรื่องของโชคลาภความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรก็อย่าลืมให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมา เรามาดูราศีที่สองนั่นก็คือราศีกรกฎ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎในช่วงที่ผ่านมานั้นชีวิตของท่านดูเหมือนว่าจะตกอับจะทำอะไรก็ไม่ค่อยโปร่งใสไม่ค่อยได้ผลดีจะพูดจะจาอะไรก็ไม่มีคนคอยเชื่อหรือว่าไม่มีคนคอยรับฟังในช่วงนั้นจะไม่ค่อยได้ผลดี ท่านอาจจะชีวิตของท่านในช่วงก่อนนั้นรู้สึกว่าล้มลุกคลุกคลานมาตลอดแต่มาช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดวงของท่านก็จะดีขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีรายได้เข้ามาหาตัวท่านอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ในเรื่องของรายได้ก็จะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง คุณจะมีรายจ่าย อยู่บ้างแต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ท่านจะมีทั้งรายรับและก็จะมีรายจ่ายเข้ามาคละเคล้าปะปนกันสิ่งที่ท่านมีรายรับนั้นก็ถือว่าท่านมีอยู่เรื่อยๆมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านหลายช่องทางก็ถือว่าชาวราศีกรกฎท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินการงานก็ถือว่าดีการเงินก็จึงมีตามมาเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎท่านจะมีความสำเร็จในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังอาจจะมีคนบางคนมาพูดมาจา ยั่วยุให้ท่านได้วุ่นวายหรือว่ามีการเข้าใจผิดกันได้สำหรับคนที่เรียกว่ายังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านนั้นจะทำอะไรให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนอาจจะมีคนคอยหมายปองหรือว่ามาจับจองท่านอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอีกเช่นเดียวกันอย่าไปไว้ใจใครถ้าหากว่าชาวราศีกรกฎยังเป็นโสดอยู่จะมีคนหมายปองกันอย่างมากมายในช่วงนี้ในช่วงต่อไปท่านอาจจะเห็นอกเห็นใจหรือว่าอาจจะได้อยู่ร่วมกัน ก็เป็นไปได้ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีที่สามราศีที่สามคือราศีเมษในช่วงนี้เราชาวราศีเมษในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ จะมีข่าวดี มาจากการงานถ้าหากว่าท่านทำอะไรอยู่หรือว่าท่านเคยไปสมัครงานอะไรในช่วงนี้จะได้งานทำที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรือว่าจะลงทุนการค้าขายก็ถือว่าดีก็ขอให้ท่านรีบทำได้เลยในด้านของการเงินในช่วงนี้ การเงินการทองจะราบรื่นดีชาวราศีเมษในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการทองถ้าท่านยิ่งขยันทำงานท่านก็จะได้เงินที่เรียกว่ามากมายก่ายกองท่านจะได้ มีเก็บมีใช้อีกต่างหากสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนชาวราศีเมษจะมีทางที่เรียกว่าหาเงินได้คล่องและจะมองเห็นการไกลในเรื่องของการทำมาหากินท่านจะเห็นในเรื่องของ ที่ท่านจะต้องใช้หรือว่าจะจ่ายอะไรในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ารอบคอบเป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้าพัฒนาในตัวของท่าน ในเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ คุณจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่มากมายจนไม่ค่อยมีเวลาที่จะอยู่ร่วมกันเท่าไหร่นักเพราะว่าในเรื่องของการงานได้มีเข้ามาหาท่านอย่างมากมายท่านก็จะต้องไปทำงาน บางท่านก็อาจจะต้องไปต่างจังหวัดก็มีนานๆจะได้กลับมาบ้านสักครั้งสำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้คนที่ยังเป็นโสดจะเนื้อหอมไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายจะมีคนแอบหมายปองท่านอยู่ในช่วงนี้ท่านจะพูดจะคุยอะไรกับใครชาวราศีเมษต้องระวังถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดจะมีคนมาแอบลักท่านอยู่อย่างมากมายในช่วงของเดือนนี้ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีราศีที่สี่นั้นก็คือ ราศีมีนชาวราศีมีนนั้น ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานดวงชะตาของท่านทำอะไรจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น อยู่เสมอ สิ่งที่คุณรอคอย มาแต่ก่อนนั้นก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในไม่ช้านี้และสำหรับในเดือนนี้ก็เหมาะกับการเริ่มต้นกับสิ่งที่ใหม่ๆไม่ว่าท่านจะทำการค้าขายหรือท่านจะย้ายบ้านไปอยู่บ้านใหม่ นี่ก็ถือว่าดีในช่วงนี้สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น กับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะทำการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีจะขายทางออนไลน์หรือจะขายทางร้านค้าก็ถือว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันก็รู้สึกว่า ในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายที่เรียกว่ามากกว่าเดือนที่แล้ว เรียกว่าท่านจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่หลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงในเรื่องของครัวเรือนอีกต่างหากท่านจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจืออยู่เสมอ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ ในเดือนนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นก็ไม่เป็นรองใคร การงานก็ถือว่าดีการเงินก็ดี ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าร่ำรวย จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีความสุขแต่ก็ขอให้ท่านเอาอกเอาใจกันให้ดี บางทีอาจจะมีการหึงหวงหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งโดยที่ท่านไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวบางทีบางครั้งนั้นอาจจะพูดจาผิด หรืออาจจะพูดจาที่เรียกว่ามีการเสียดสีกัน อันนี้ให้ท่านระวังอย่าใจร้อนเป็นอันขาดสำหรับคนที่ยังเป็นโสด จะมีคนเข้ามาพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ เรียกว่าเป็นคนที่มีเจ้าของอ่ามีเสน่ห์จะแต่ท่านยังไม่มีเจ้าของ อาจจะต้องมองดูกันไปก่อนในช่วงต่อไปนี้ ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีคนหมายปองกันอยู่มากมาย ต่อมาเรามาดูราศีที่ห้า ราศีที่ห้านั้นก็คือราศีกัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ ในเรื่องของดวงชะตาของท่านก็ถือว่าโดดเด่นอย่างมาก ท่าน ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างสูง การงานการเงินก็จะคล่องตัวดี ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ การค้าขาย การดำรงชีวิตก็จะมีกำไรที่งดงาม หรือท่านจะทำธุรกิจอะไร จะซื้อรถหรือว่าจะขายรถขายที่ขายทาง ในช่วงนี้ก็จะดี จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ อีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้ว ก็ขอให้ท่านระวัง คนที่รอบๆข้างอาจจะมาพูดจายุแยงให้แตกแยกกันก็ได้คอยระวังสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดช่วงนี้ จะมีคนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ คุณจะมีคนมาพูดจาหรือมา เรียกว่าตีสนิทเป็นเพื่อนก็ได้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาทั้งห้าราศีนี้ ท่านจะได้มีโชคมีลาภจะมีทั้งสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ การทำมาหากินทั้งห้าราศีนี้จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอให้ท่านฟังด้วย วิจารณญาณการรับฟังของเราในครั้งนี้ เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีก็กดติดตาม เราจะได้มาลงคลิปต่อไปให้ท่านได้รับฟังกันอีกในช่วงต่อไปก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี